Signal Radio Network.
Signal Radio Network.
Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง
คุณกำลังฟัง Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง ออกอากาศทางสถานีวิทยุกรมการทหารสื่อสารกองทัพบก ฟังได้ทั่วไทย ฟังไกลทั่วโลก แนะนำรายการได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ และรับฟังผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอส สิกแนลเรดิโอ ดอท คอม เพลงเพราะสาระดีมีที่นี่ Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง
รายการ คนหัวหมอ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการคนหัวหมอนะครับ กับผมดีเจฟ้าครามชวิศร์ ชูประทุม ที่นี่ครับ Signal Radio Network คลื่นคนกันเองครับ สำหรับเช้าวันนี้ครับคุณผู้ฟัง รายการคนหัวหมอแน่นอนครับ มี ข้อมูลดีๆในการที่คุณผู้ฟังเนี่ยจะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดความสำเร็จในทุกๆวันนะครับ ส่วนหัวข้อ แต่ละหัวข้อเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับ วันนี้หัวข้อที่เลือกมาพูดเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าในยุคนี้ต้องบอกว่าโซเชียลมีเดีย แรงมาก มีอิทธิพลต่อใจของผู้คนเป็นอย่างมากนะครับ และแน่นอนเราเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ย ต่อหนึ่งคนเนี่ยตกแล้วนะครับ ค่าเฉลี่ยคนละประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวัน อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่กับสังคมที่เป็นโลกอีกโลกหนึ่งเหมือนกันนะ เปรียบเสมือนนะครับ ใน Facebook ใน Instagram หรือสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียเนี่ย ก็มักจะเป็นอะไรที่ อ่าโพสต์ในมุมที่ตัวเองอยากจะนำเสนอมันออกมานะครับ โดยความหมายที่แท้จริงลึกๆของเขาเนี่ย มันก็อยากจะเป็นไปตามสิ่งที่เขา นึกหรือว่ารู้สึกหรือว่าอยากจะแสดงให้มันออกมา อาจจะเป็นภาพที่ อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงที่เขาเป็นก็ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่เสพสื่อมากๆเข้า ถ้าไม่ได้มีความหนักแน่นในจิตใจมากพอหรือ มีความเห็นคุณค่าในตัวเอง เข้าใจตัวเอง มากพอนะครับ ก็ทำให้ ความคิดเนี่ยเรียกได้ว่าเป๋ไปได้เหมือนกันนะครับ หัวข้อนี้ผมให้ชื่อว่าฉันเป็นทุกข์เพราะเพื่อนได้ดี อืม น่าสนใจนะครับ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มีข้อดีเป็นของตัวเอง ทุกคนจะต้องมีนะครับ ข้อดีของเราไม่ว่า คุณจะเป็นใครก็ตามนะครับ คุณอาจจะว่ายน้ำไม่เก่งเหมือนปลาวาฬแต่คุณก็อาจจะสามารถที่จะปีนต้นไม้ได้นี่ถ้าคุณเป็นเป็นลิงใช่ไหมครับ แน่นอนบางทีมันอาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับว่าลิงจะต้องว่ายน้ำได้เท่าปลาวาฬปลาโลมาหรือปลา แต่ปลาเองก็ไม่สามารถที่จะทำแบบลิงได้เช่นกันเพราะฉะนั้นแต่ละคนนะครับ ย่อมมีข้อดีเป็นของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเปรียบเทียบกับใคร ดีกว่านะครับในจังหวะที่เรารู้สึกว่า เราท้อแท้เราห่อเหี่ยวนะครับเรารู้สึกว่าเราขาดคุณค่าในตัวเองตรงนี้เนี่ย เราอย่าไปเปรียบเทียบกับใครนะครับเอาเป็นว่าเราคิดถึงข้อดี ที่เราเคยสำเร็จมาเราเคยทำมานะครับ มีความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับเอาอย่างน้อยๆนะ <laughs> คิดแบบบวกสุดๆนะ เราก็เป็นสเปิร์มตัวแรกที่ชนะสเปิร์มอีกเป็นล้านๆตัวแล้ววะอ่าอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกมี win winner winning ข้างในใจขึ้นมาบ้างนะครับ หรือแม้แต่เรื่องอื่นๆก็ได้เวลาเราเอ่อโตขึ้นมาเนี้ยเราเคยรู้สึกไหมครับว่าโอ้ยเราขับจักรยานได้แล้วเว้ยสำเร็จอ่าใช่ไหมครับหรือว่าเราอาจจะ เอ่อว่ายน้ำเป็นแล้วนะอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะเป็นแบบ win เล็กๆที่จริงๆมันมันเป็น เป็นความสำเร็จนะฮะเป็นความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับ โตมาเฮ้ยเพื่อนเราโคตรรักเราเลยอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็น winning นะครับ อาจจะเรียนไม่เก่งเลยคนอื่นเรียนไม่เก่งเลยแต่เพื่อนรักเรามากเลยอะอะไรแบบนี้นะครับมันก็ สามารถที่จะมีข้อดีในแบบของตัวเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆครั้งที่พอเวลาเราเปรียบเทียบกับผู้คนนะครับเรามักจะมองคนอื่นว่าคนอื่นเนี่ยสำเร็จเขามีข้อดีอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ดีจังเลย นะครับบางทีบางทีเราชมผู้อื่นนะครับ ว่าดีจังเลยดูมีความสุขจังเลยทำไมเขาชีวิตเขาแฮปปี้จังเลยอ่ะ เราอยากมีชีวิตแบบนี้บ้างเราอยากไปเที่ยวแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สุดท้ายคือ จะบอกว่าเออ ชมคนอื่นนะ แต่ เหมือนกดตัวเองอยู่ลึกๆแล้วครับว่าตัวเองทำไม่ได้ ตัวเองแย่แต่ชมคนอื่นอยู่ซึ่ง มันเป็นคอนทราสต์ของความรู้สึกที่ผมว่ามันจะทำให้คุณค่าในตัวเองลดลง เอาล่ะถึงแม้ ก็อาจจะบอกได้ว่า คนที่เขาสำเร็จมานะฮะเขาก็มักจะบอกว่า ฉันผ่านอะไรมาก่อน คุณไม่เห็นเหรอตอนที่ฉันโชว์ความสำเร็จเนี่ยแต่ตอนที่ฉันผ่านมาฉันทำอะไรบ้างคุณไม่รู้ อะไรแบบนี้ครับซึ่ง ซึ่งเราควรจะ ให้คุณค่ากับตัวเองแล้ว สร้างเป็นแรงบันดาลใจให้เราลุยต่อมากกว่า ใช่ครับ เวลาที่เรามองเห็นความสำเร็จของเขาเนี่ย เราจะต้องกลับไปมอง process ของเขาด้วยว่าเขาผ่านอะไรมา ซึ่งถ้าตอนนี้เรายัง process ทำไม่ได้แบบเขาไม่ได้หมายความว่าเราทำไม่ได้ แต่หมายความว่า เออ ฉันรู้แล้ว ถ้าฉัน นะ ได้ทำเหตุที่ดี อ่า เรา แก้ปัญหาได้มากกว่านี้ เราผ่านปัญหาได้มากกว่านี้ เราคิดบวกมากกว่านี้ เราอาจจะสำเร็จในแบบชีวิตที่เป็นแบบนี้ก็ได้นี่ นะครับ ก็คือ อยากมองว่าให้เขาเป็นแรงบันดาลใจดีกว่าในการที่เราฮึดสู้ เอ่อ เราต้องประสบความสำเร็จอย่างเขาให้ได้ มันจะมีทางไหนได้บ้าง ให้เราประสบความสำเร็จได้ เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ฉะนั้นเนี่ย มันก็ เอ่อ ต่างเวลาต่างวาระ ถ้าเรารู้สึกแย่อยู่ แต่เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะ มันก็ต้อง อ่า ภาษาอังกฤษเขาเรียก benchmarking นะครับ มันก็ต้องมีการดูบ้างว่ามาตรฐานที่จะสำเร็จเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เราได้ทำเหมือนเขาไหม อ่า เราได้ เป็นเหมือนเขา เหมือนหมายความว่าเราได้ อ่า สิ่งที่เราเห็นน่ะ เรา เรา copy เขามาได้ไหม นะครับ เรื่องนี้สำคัญ มันคือการพัฒนาตัวเองครับ คุณผู้ฟัง อ่า มันคือการพัฒนาตัวเอง ผมก็ยังเคยเห็นหลายๆคนนะครับ ที่บอกว่า เอ่อ คนเรามันไม่เหมือนกัน มันเกิดมามันไม่เหมือนกันแล้ว เขาโชคดีตั้งเท่าไหร่ที่เป็นอย่างง้นอย่างนั้นอย่างนี้ ทันทีที่ผมได้ยิน คำแบบนี้จากคนที่พูดกับผมนะ ผมรู้เลยเขาไม่ได้พัฒนาต่อ เพราะเขาปิดตายการพัฒนาตัวเองไปแล้ว และเขาก็เลยพูดว่า เออ เขามีข้อจำกัด เขาไม่ผิดนะ ที่เขามีข้อจำกัดนี้ แต่กับบางคนครับ ที่เขาสามารถยอมรับได้ เห็นคุณค่าในตัวเองนะ แต่ยอมรับได้อะ หมายความว่าอะไรครับ เขาก็จะบอกว่า เออ ผมอยากเป็นแบบนั้นน่ะ ผมอาจจะยังทำไม่ถึงเขานะ แต่ผมต้องทำอะไรต่อบ้าง และผมต้องพัฒนาอะไรต่อบ้าง เขาก็จะมาถามผมอย่างนี้ อันเนี้ยผมรู้เลยว่าเขาพัฒนาต่อ หนึ่งคือเขายอมรับ ว่า เขาอีโก้ เขาไม่ได้มีอีโก้แล้วแล้ว คนที่มียังมีอีโก้อยู่ก็คือแบบ เฮ้ย ฉันไม่ได้ไม่ไม่เก่งนะ แต่ ก็มันเขาโชคดีอะ เรามันเป็นแบบนี้มา อ่า มันก็คงไม่ได้แบบเขา มันก็ถูกต้องแล้ว อ่ะ อย่างเงี้ยคือ ไอ้อย่างนี้คือไม่ได้เปรียบเทียบกับใคร ใช่ แต่มีอีโก้ <laughs> นึกออกไหมครับคุณผู้ฟัง ลึกนะ ละเอียดนะครับ เรื่องนี้ มันก็ทำให้ไม่พัฒนาต่อนะ แต่บางคน เปรียบเทียบนะ แต่ยอมรับตัวเอง แต่ไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองไม่ดี แต่เห็นคุณค่าของตัวเอง แต่บอกว่าฉันอยากเป็นแบบนั้น ฉันจะพยายามต่อ กลับกลายเป็นว่า กลับกลายเป็นว่าเขามีแรงบันดาลใจและพัฒนาตัวเองให้ คิดเหมือนทำเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าทำออกมาได้เหมือนน่ะคนสำเร็จ แน่นอนเขาก็สำเร็จเหมือนคนสำเร็จเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการเปรียบเทียบมันแหมมัน พูดยากนะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆเลยคือ ตอนที่เราห่อเหี่ยวตอนที่เราท้อแท้เนี่ย ผมว่า เราควรจะมองคุณค่าในตัวเอง สิ่งที่เราสำเร็จมาอะไรมานะครับ ให้เรารู้สึกว่าเออเราเราน่าภูมิใจที่ที่มันเรามีเราอยู่บนโลกแล้วยังมีคนต้องการเราเยอะแยะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันใดที่ เราอยากสำเร็จแล้วอะ เราอยากตัดสินใจสำเร็จแล้วอะตรงเนี้ย ผมว่าเราต้องหามาตรฐาน ที่ ที่มันทำให้เราพัฒนาตัวเองแล้วไปถึงความสำเร็จได้ นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ ฉันเปลี่ยนใหม่นะครับ จากการว่าฉันเป็นทุกข์เพราะเพื่อนได้ดี เปลี่ยนใหม่เป็นว่า เราเห็นคนที่ได้ดีเราดีใจด้วย และเราก็เชื่อมั่นว่าถ้ามีคนทำได้ เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน เราขอบคุณเขานะ ที่เขาได้ดี เพราะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรา ให้เราเห็นภาพคนสำเร็จ การได้เห็นภาพคนสำเร็จสำคัญนะครับ ถ้าวันนี้เราเห็นแต่คนที่ล้มเหลวหมดเลย เราจะไม่มีความเชื่อเลยว่า มันมีความสำเร็จได้จริงเหรอ แต่ถ้ามันมีเพื่อนเราอะสมมติอยู่ใน หมู่บ้าน อ่า ใช่ไหมครับ หมู่บ้าน ต่างจังหวัด แต่ประสบความสำเร็จขึ้นมา มันก็ทำให้เรารู้ว่า โอ้โห ทำไมฉันดู ต่ำต้อยจังเลยเนี่ย เขาไปถึงไหนแล้ว แต่อย่ามองอย่างนั้น ให้มองว่า เฮ้ย มันมีหลักฐานความเชื่อนะ ว่ามันมีคนสำเร็จได้อะ เราก็ต้องทำได้ดิ อ่า อย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้น่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังหลายๆท่านนะครับ รายการคนหัวหมอเวลาหมดแล้วนะครับ สำหรับผม ดีเจฟ้าคราม และที่นี่ครับ Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับ สวัสดีครับ รายการ คนหัวหมอ
เพลงเพราะสาระดีมีที่นี่ Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง